ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพี่น้อง โอ้ มือใหม่ก็เริ่มสั่นแล้วครับ <laughs> แดดลมลมตกพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นดงครับขึ้นดง แต่ก่อนเป็นป่ายูคานะครับ ป่ายูคาแล้วก็ก็โจดก็หยังเนี่ยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นก็เอาไมโครเข้าก่อนนะครับมันก็เป็นโพนเป็นหยังนะครับผม เป็นเงาไม้เป็นหยังนี่แหละครับผม เพิ่นก็ให้มาปรับนะครับเคลียร์เงาไม้ออกนะครับ ของเฮียร้านมันเพิ่นนะครับปู้ร้านมันติดกับร้านมันนะครับผม ร้านมันแถวบ้านนี่แหละครับพี่น้อง อู้เฮ็ดยากครับได้แผลเลยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบาดแผล นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผม ต่อหลายๆอยู่แถวนี้ก็สุมไม่พร้อมครับพี่น้อง ถอนให้นำนะครับผม ตัวนี้ก็สามไร่นะครับ เทิงปรับเทิงไถแล้วก็สิปรับให้เก่านำนะครับสองหม่อง ก็รับจบให้เพิ่นอยู่หมื่นกลางๆนะครับผม เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนว อู้ง่ายหลายครับมาหาสะขี่ควายรถแมคโครนะครับผม หากินน้ำก้นแมคโครหรอกพี่น้องเอ้ย เหลือเพิ่นจังได้เฮ็ดนะครับผม ผมต่อไว้ให้หลายพะโลครับ <laughs> แมคโครก็ได้โอ้ เจ็บแต่บ่จบครับแมคโครเพิ่นโซยไปสองหมื่นนะครับผม ผมมาโซยต่ออีกหมื่นห้านะครับผม แก้วแนวนี้ ถ้าเอารถไถเฮ็ดแต่ที่แรกก็น่าจะ บ่เกินไร่ละหมื่นมั้งครับ ผมเฮ็ดก็จะประมาณไร่ละเจ็ดแปดพันนะครับสามไร่ก็น่าจะตกอยู่ที่สองหมื่นสี่นะครับผม น่าจะพร้อมเบิดซุแนวนะครับ แต่ว่าเฮียเพิ่นเอาแมคโครเข้าก่อนนะครับเอ้า แต่แต่ผู้มัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบาดแผลใหม่นะครับโอ้ย มีแต่แผลพี่น้องเอ้ย นักรบย่อมมีบาดแผลล่ะครับผม ขนาดว่าระวังเท่าใดก็ยังโดนนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แตกอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ เฮ็ดบ่ดีครับผม อ่ะนักรบต้องมีบาดแผลเป็นธรรมดา โอ้ ได้ปอกพวงมาลัยใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์รอยไถเงินล้านมาบินเฮานะครับผม ติดกับลานมันเลยพี่น้อง ก็มี ปรับโพนปรับหยังนี่แหละครับ ปรับบ่ให้มันเป็นหนองนะครับ ม้วนม้วนนี่สิแล้วแล้วครับผม แล้วแล้วจะเป็นแนวนี้นะครับ มื้อเช้ามันก็เป็นกองขี้เหอะที่เพิ่นจูดแมคโครต้อมไว้นะครับผม ผมก็ได้มาจูดมาสุมให้นำนะครับ ก็บ่ได้สุมให้นำหรอกพี่น้องได้เอาเอาไม้ท่อนนะครับ ก็สิเหลือลงหางนะครับ มื้ออื่นก็บ่ได้มาหรอกพี่น้อง ไปงานด่วนก่อนครับผม นี่ครับแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่นะครับ มันจะเป็นคุคุคะคะเฮ็ดยากๆแล้วครับฮอยมือแมคโคร จกตอจกหยังไว้โอ้เฮ็ดยากเลยครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มันจะบ่ได้เสมอแนวจั่งซี้นะครับ มันจะบ่ได้เรียบแบบแบบผมเฮ็ดแล้วนะครับ ผมก็ไล่แต่เช้าแล้วครับ นี่สามไร่นะครับก็ ตอหลายๆก็เอามาถอนนะครับถอนจูดไฟเผาไปนำนะครับผม กระแสมันมาแรงพี่น้อง นี่เป็นของเฒ่าแก่ลานมันเพิ่นเองนะครับ เป็นของเฮียเพิ่นเองนะครับ เบิ่งครับ อาณาจักรเพิ่น ครับผม แต่พื้นที่ไร่ใหม่มันจะเป็นนี่ครับ ตอยูคานะครับ เป็นหลุมเป็นบวกเป็นหนองเป็นจั่งซี้ล่ะครับผม ส่ำว่ามาไล่ถมฮอยแมคโครนำนะครับผม ขึ้นโคกก่อนครับ ขึ้นโคกก่อน มื้ออื่นก็จะเป็นม้างงาน <laughs> งานม้างไร่นานะครับม้างไคันแท ม้างไร่นาเป็นไร่มันนะครับผม งานด่วนงานฟ้าวจัดให้ก่อนครับผม นี่ครับมันจะเป็นหนองเป็นบวกแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อู้เฮ็ดยากหลายครับผม นี่นะครับ จะจั่งซี้นะครับ เพิ่นจะให้ไล่ดินขึ้นไปทั้งทั้งรถพู้นล่ะครับพี่น้องให้น้ำไหลสะดวกนะครับผม ถมห้วยถมหนองถมฮ่องถม หยังก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย โอ้รถตักก็โซ้ยมันอยู่พู้นครับ เดินเดียวครับ เดินเดียวครับช่วงนี้ งานก็ บ่หลายปานใดพี่น้องก็เรื่อยๆอยู่ครับ ก็พอได้เฮ็ดอยู่ซุมื้ออยู่ครับ ว่าหลายก็บ่แม่นว่าบ่หลายก็บ่แม่นนะครับผม พอได้เฮ็ดซุมื้อพอบ่ได้จอดอยู่ครับผม กะว่าสิเบิดมันก็มาเรื่อยๆพี่น้องก็เหลืออยู่สองสามงานอยู่นะครับผม พอได้เล็มพอได้เล็มนะครับผม ได้การอยู่ครับได้การอยู่โอ้ ได้แผลอีกแล้วพี่น้อง บังโคลนผมว่าสิเปลี่ยนก็บ่กล้าเปลี่ยนนะครับข้างขวาก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้มาแตกข้างซ้ายอีกนะครับ นี่เครือตัวนี้แหละพี่น้องเฮ็ดมื้อเช้า เครือไม้ครับ เข้าไปจั่งใดบุ แปะเดี๋ยวโอ้ย เฮ็ดบ่ดีครับมาแนวนี้ ข้างละพันหกพี่น้อง คู่หนึ่งสามพันสอง ผมบ่ได้เปลี่ยนดอกคือพี่น้อง บ่ได้เอาบังโคลนเนาะครับเฮ็ดงาน <laughs> เอาใบมีดกับผานเหมือนครับผม เอา บ่งามมีเงินจั่งสิเปลี่ยนพี่น้อง ข้างขวาก็แตกแล้วครับผม สมว่านักรบย่อมมีบาดแผลอีหลีตัวนี้พี่น้องโอ้ขนาดระวังขนาดเด้ครับ ถึงหากไม้ตอหลายๆแบบนี้แฮ่งเฮ็ดยากนะครับผม บ่มีผู้ถ่ายการทำงานให้เด้พี่น้องจั่งว่าได้จมฝอยผู้เดียวแนวนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งข้างขวานะครับ ข้างขวาก็แตกครับโอ้ แตกแต่ปีกายพี่น้อง โอ้ บ่เป็นหยังครับบ่ได้เอาบังโคลนเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง <laughs> พันหกครับถ้าสิซื้อมันก็บ่จำเป็นนะครับผม ถ้าสิซื้อบังโคลนมาใส่ผมว่าซื้อใบผานมาเปลี่ยนดีกว่านะครับ ซื้อไปเดี๋ยวก็แตกอีกคือเก่าพี่น้อง ไถไร่แนวนี้แหละครับไม้แล่นขึ้นนำล้อปีกายก็เลยแตก มันจะบ่คือรุ่นก่อนๆนะครับรุ่นแปดห้าเก้าห้านี่ คือจั่งดิ้นได้บ่พี่น้อง ซ่าคันเก่าของผม มันเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ สมพอแตกก็บ่แตกนะครับผม ตัวนี้ว่าจะถือค่อยๆมันแตกแปะเลยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย แตกเร็วนะครับบังโคลนรุ่นนี้ คือเจ้าของบ่เบิ่งก็โทษแต่บังโคลนก็บ่จักเนาะพี่น้อง <laughs> ได้แผลนะครับได้แผลแล้วเปลี่ยนแปลงซะเฮา อีกมื้อนึงก็น่าจะแล้วนะครับ สิบห้าใบเท่าน่าสิจบอยู่สองมื้อนะครับผม ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดครับถ้ามีหยังผิดพลาดก็น่าจะสามมื้อแหละครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ฮ้อนเอาเก้าสิบครับผม มื้อนี้ก็มื้อเลขออก สิบหกใบพันกำลังคมครับ กำลังคมครับผม โอ้แข็งอยู่นะครับใบมาบินนะครับผม เพิ่งเคยใส่ใบแรกนะครับผม อ่ะพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับมื้อนี้ก็พามาอัปเดตหน้างานนะครับผม อ่ะมาผู้เดียวก็ไม่ผู้ชายคือเก่าแล้วครับผม เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ